ถ้าปืนตะกาไม่ออกอันสุดท้าย จ๊อดยอมหน้าขาวไว้เลย
จ๊อดยอมหน้าขาวไว้เลย
หมด สามสิบแปดเพชรปะสกาของข้า ดวงดีจัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน
จ๊อด
Free Fire มีจริงนะจ๊อดทำบุญมา แปดสิบเก้า สามหมื่นวัดแล้วล่ะ สวัสดีครับพี่ครับเดี๋ยวจ๊อดให้ดูนะอันนี้ครับโมเดลใหม่คืออันนี้อันนี้คือโมเดลใหม่ครับแร่งตายแร่งขางวะ โมเดลใหม่เออโมเดลใหม่ แล้วก็เอฟเฟกต์ปะทะ โอ้โหดูเอฟเฟกต์ปะทะครับเดี๋ยว มันเหมือน มันเหมือนคนโดนจุ๊บอะ เป็นรูปปากอะพี่คิดดูมันเหมือนคนโดนจุ๊บแบบว่า เป็นรูปปากอะเนี่ยดูวะ เหมือนเลย แล้วก็ไปดูเอฟเฟกต์ยิงครับ นี่คือเอฟเฟกต์ยิงไปต่อครับเอฟเฟกต์ทหาร เนี่ยเวลายิงเขาตายอะแอะ เป็นเอฟเฟกต์แต่ละครับแล้วต่อไปครับท่าพิเศษนี่ท่าพิเศษ อย่างเท่ครับต่อไปครับแถบชื่อทหาร เวลาฆ่าได้มันจะมีแถบชื่อทหารขึ้นด้วยพี่คนดูเวลาฆ่าด้วยปืนเนี้ย ไอ้กี้แล้วก็อัพสถานะพี่คนดู เนี่ยเห็นเปล่า damage เพิ่มอัตราการยิงเพิ่มสอง damage เพิ่มหนึ่งปลดล็อก ability ปลดล็อกความทนทานของเกราะและหมวกอย่างรวดเร็ว โอเคป่ะ เดี๋ยวจะไม่เอาอันนี้แล้วก็อันนี้นะ โอเคไหมพี่คนดูโอเคไหมถ้าโอเคพี่โอเคหน่อยจอดมีอยู่หกหมื่นสี่พันเพชรจะใช้แค่สี่พันเพชรสี่พันเพชรมันจะได้เปล่าวะ
Okay.
ไม่แน่นะสี่พันเพชรอะอาจจะได้ก็ได้ เอาตากาออกเอากล้องตากา นี่อ่ะ เนี่ยอันนี้โอเคแล้วใช่ไหม
สวัส
เอาเดซี่กับตากาออก เนี่ยโอเคแล้วใช่ไหมเอาชิ้นส่วนออก เอาแล้วนะ โอเค
ดีค่ะเพิ่งมาดูค่ะ
พี่ฟังจอนนะถ้าปืนตะกาไม่ออกอันสุดท้าย จอดยอมหน้าขาวไว้เลย
จ๊อดยอมหน้าขาวไว้เลย
เอาเปล่า สมมติว่าอันสุดท้ายมันจะปันเพชรอะถ้าปืนตะกาไม่ออกอันสุดท้ายอะจอดยอมหน้าขาวไว้เลยวันเนี้ยยอมหน้าข้าวไว้เลยครับเพราะว่าจอดจะไม่อยากให้อันสุดท้ายอยากจะประหยัดเพชรไปเอาไปอัพปืน แต่จอดเชื่อว่ามันน่าจะหมดอันสุดท้ายอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ Free Fire ถ้าอันสุดท้ายที่จอดได้ไม่ใช่ปืนตะกาจอดจะทาเป้ตาขาวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เก๋ไก่หมวกห้าสิบห้า
Free Fire สาธุ ไป เก้าเพชร อันนี้คือเก้าเพชรเก้าไปถึงแล้วยี่สิบเก้าต่อไปจ๊อดบ้านน่าจะได้กล่องกล่องจบอ่ะ หรือไม่ก็ปลาฉลามอันเนี้ยปลาฉลามอันล่างเนี้ยอัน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 เนี้ยหรือไม่ก็ได้อันนู้นอ่ะอันนู้นอันนู้นพี่พี่หมดกันเท่าไหร่คอมเมนต์ให้จ๊อดหน่อยแต่นี้เลย เราอยากรู้มากพี่พี่หมดกันกี่เพชรบ้าง คอมเมนต์มา ไปแล้วนะยี่สิบเก้าเพชรนะเอาแล้วนะยี่สิบเก้าเพชร เฮ้ย เดี๋ยวพี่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 ต้องดีใจกับจ๊อดไม่ใช่พี่บอกว่าหน้าขาว พี่ต้องดีใจกับจ๊อดก่อนไม่ใช่พี่บอกว่าไอ้จ๊อดเป็นหน้าขาว พี่ต้องดีใจกับจ๊อดก่อนเฮ้ยดีใจว่าจ๊อดได้ขอหัวใจรัวๆด้วยครับพี่คนดูขอหัวใจรัวๆด้วยครับว่าจ๊อดได้ปืนสกา เฮ้ยหมด สามสิบแปดเพชรปะ
หน้าขาว
สกาของข้า สกาของข้า เดี๋ยวจะไปหน้าขาวแป๊บนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาหน้าขาวแป๊บนึงอ่ะ
Two thousand years later.
ราคาของข้า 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 พี่ว่าเหมือนไหม เหมือนกอลัมไหม
Uh.
แหวนของข้า แต่ที่เป็นกอจอนไงราคาของข้า ราคาของข้า ไปครับมุ่นต่อครับโอ้โหสามสิบแปดเพชรได้เดี๋ยวตะกาโคตรง่ายเลยพี่คนดูของตัวบันนี้ อยากได้เหมือนกันงั้นขอกองตัวบันนี้อันเดียวนะ ขอกองตัวบันนี้กองเดียวนะ โอเคไหมก็บอกไม่สวย แต่กองตัวบันสวยต่อให้ทีหนึ่งนะต่อให้ทีเดียวนะต่อให้ทีเดียวนะเอาใหม่นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันมีไฟมีจริงขอให้จ๊อดหมุนจีบเก้าเพชรนี้ได้กองจบด้วยเถิดสาธุ
ลุงจ๊อดจำผมได้มั้ย ผมจะเรียกพี่ว่าลุงจ๊อดอะพี่
พี่ครับขอสามคำ โอ้ อะไรครับเนี่ย พี่ พี่คนดู ถ้าขอสามคำให้กับวันนี้ขอสามคำให้กับตะกาแล้วของจบวันนี้ขอสามคำขอสามคำ ดวงดีจัดเกินไปนะว้าวว้าวว้าวสิ่งอาทิตย์ใน
จ๊อด
Free Fire มีจริงนะอู้ถ้าคนลุกอะ ถ้าพี่เห็นแขนจ๊อดนะ
สวยครับสวย
ไม่ใช่ออกง่ายพี่คนดูอ่ะจ๊อดดวงดีจ๊อดทำบุญมาแปดสิบเก้า สามหมื่นวัดแล้วอะ ไปอัพพี่ไปอัพไม่เอาแล้ว โอ้ประหยัดเพชรไปตั้งเยอะ ไปอัพไปอัพปืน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 ดีกว่า
โสดดอ
อ๋อนี่ไง ชื่อ สิบอัน ไปครับ หกสิบเอ็ดโอ้ได้มาเยอะมากทีเดียวได้ปะเนี่ย สิบยี่สิบยี่สิบสาม ยี่สิบสามสามสิบ เกินแล้วอะเรื่องสองอัพได้แล้วอะทีเดียวอะ คือมันง่ายนะพี่คนดู โอเคหมดไปหนึ่งพันเพชรแล้วครับทุกคน หมดหนึ่งพันเพชรเราไปดูว่าเราจะอัพได้กี่ขั้นอ่ะถ้างั้นจะขออัพอันนี้ก่อนนะขออัพเลเวลสองก่อนนะปั๊บ จ้า หมดแล้วไปต่อเลเวลสามเฮ้ยเลเวลสามไปเลย ปั๊บต่อเลยเลเวลสาม ยา หนึ่งพันเพชรเฮ้ยหนึ่งพันเพชรได้เลเวลที่สามจดดวงดีมากเลยนะจดซื้อมาหนึ่งพันเพชรเมื่อกี้ได้เลเวลที่สามอ่ะพี่คุณดูได้ปะล่ะพี่คุณดูได้ปะล่ะ ฮึบ อัพ ยี่สิบสามยี่สิบสามสี่สิบสามสี่สิบหกห้าสิบหกอันแล้วคำนวณเร็วปะล่ะห้าสิบหกอันแล้วขออีกหนึ่งพันนะเราจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งพันเพชรเนี่ยเนี่ยอีกห้าร้อย เปาะ ดูสิอันละสิบอันละห้าอันละห้าอันละหกอ่ะ อีกหนึ่งอันก็พอ เนี่ยได้ไปแล้วสองพันเพชรจ๊อดอ่ะได้มา สี่เลเวล ย่า นี่ก็สองพันเพชรนะสองพันเพชรได้สี่เลเวลเมื่อกี้หมดไปได้กี่พันเพชรสองพันเพชรแล้วนะสองพันห้าร้อยเพชร สามพันเพชร สามพันห้าร้อยเพชร สี่พันเพชร สี่พันเพชรนะไปดูว่าสี่พันเพชรเราถึงถึงขั้นไหนอะ เลเวลห้าเลยมะสี่พันเพชรเลเวลห้าแล้วครับพี่คนดูปั๊บ สี่พันห้าร้อยเพชร ห้าพันเพชรมาดูนะใครจะบอกว่าซื้อคุ้มกว่านะห้าพันเพชรนะ ห้าพันเพชรได้เลเวลที่ห้า แต่ถ้าพี่ซื้อเลยนะมันใช้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเพชรโคตรเยอะ ซื้อเลยอ่ะโคตรแพงทุ่มมาดีกว่าจะหมดแค่ห้าพันเพชรเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยไปห้าพันเพชรแล้วนะ ห้าพันห้าร้อยเพชร เฮ้ยห้าพันสี่ร้อยดิห้าพันแปดร้อยเพชร ไป เอาอีกห้าพันแปดร้อยเพชรแล้วลดราคาไปหกพันสองร้อยเพชร หกพันสองร้อยเพชรหมุนไปอีกครับหกพันหกร้อยเพชรไปอีกทีหนึ่ง อ่ะเจ็ดพันหนึ่งร้อยเพชรแล้วนะไปดูว่าเจ็ดพันหนึ่งร้อยเพชรอะได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เจ็ดพันเพชรแล้วนะ อ้าวเจ็ดพันห้าร้อยเพชรเมื่อกี้ลืมกดลดราคา เจ็ดพันห้าร้อยเพชรเจ็ดพันเก้าร้อยเพชร อ่ะเจ็ดพันเก้าร้อยเพชรจอดได้เลเวลนี้แล้วเนี่ยเจ็ดพันเก้าร้อยเพชรจอดได้เลเวลหกอ่ะ นี่ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเพชร ได้เลเวลหกแล้วอ่ะ อันนี้ หกร้อยอันหกร้อยอัน
พี่
Two thousand years later.
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแล้วอ่ะไปดูครับใกล้ยัง ไอ้บ้าเอ้ยคุ้มมันเนี่ย เฮ้ย พี่ดูเลข พี่พี่ดู
หนึ่งพันหกร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยไม่ต้องไปเสียหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเพชร เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะพี่คนดูเป็นไงก็บอกเลยว่าคุ้มกว่า บอกเลยว่าคุ้มกว่าเยอะคุ้มกว่าไปซื้อเยอะได้ลุ้นด้วยใครซื้อไหวเอาซื้อไหวหน่อยน้องวันนี้ วันนี้ขอซื้อหนึ่งสองเจ็ดโอเคมา <laughs> พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนานแล้ว
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย
สวยสวย ได้เวลาอันสมควรแล้วครับพี่ๆปืนที่เหมาะสมกับเราที่สุดแล้วณเวลานี้ ได้เวลากดคำว่าเลื่อนขั้น ได้แล้วอ่ะ ได้ท่าด้วยว่ะ เอาท่าไปใส่ไปจีบสาวจนอยากรู้ว่าสาวสาวถ้าสาวสาวเขาเห็นแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่แต่งตัวหล่อจังเลยอ่ะ เขาจะเขาจะพูดว่าอะไรขอบคุณครับสามสิบดาวจากพี่ไปเกือบสองครึ่ง